อีแม่สอนวันมานะพาไล
สบายดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
อืม มื้อนี้จักไปใส่เบิด น้องทิวก็ไม่เห็นน้องโตโน่ก็ไม่ใส่เบ็ด สาวเอื้อยก็ยังมาเห็นออกมาค่ะ นี่คุณแม่กับผัวค่ะ
บางวันไปอาบน้ำ จิโน่เมื่อบ้านเมื่อใส่เบ็ด
อืม
อีแม่ มื้อนี้ลูกมีประเด็น
โดย
ประเด็นร้อน
โดย
อีแม่
โดย
ผัวสิมีเมียเพิ่มนะแม่ฮู้อยู่บ่
อืม
หึ
บ่
เขาแท็กกันในเฟซไอ้แม่บ่เห็นบ่จ้า เขาลงสตอรี่กันนั่น
เออ เห็นอยู่
หากเจ้าผู้เดียวจังซั่นจังซี่นั่น
ผัวก็เว้าเขาสิแซ่หาผู้สาวสิหาอยู่ว่าบ่ ก็อยู่เดียวกันนี่แหละเพิ่นก็เว้า
FC ก็ทักมาถามนะหลายคน
อืม
อีแม่น่ะอุดมสมบูรณ์
หลายคน FC ว่ะ
อืมอุดมสมบูรณ์จิตใจแม่ก็
อีแม่สิบ่ให้บ่จ้า
บ่หาย
ถ้ามันหักกันแฮงแล้วมันบ่สนใจอีแม่อีแม่สิเฮ็ดแนวใด
บ่ได้แม่ก็อยู่ไปเนี่ย
อ๋อ
แม่ก็สิเศร้าใส่หาใหม่ แม่ให้อยากไปหาคนใหม่อยู่ว่าเลยนะ
อ๋อ
อืม แม่อยาก คือแม่ว่า
พี่น้องฟังเด้อพี่น้อง
<laughs> คือที่เพิ่นก็บอกอยู่แล้ว ว่าสิแชทหาผู้สาว เออแม่ก็เลยว่าแชทโลด มีแต่ความปากความเว้าจะดอกไปหาเขาคุยอยู่นำข่อยนี่ว่า แม่ก็ว่า <laughs> ก็แม่แล้วตัวบ่เสียโลกบ่เสีย เจ้าอยากเว้าเบิดคืนก็อย่าก็บ่
อยู่นำเขามีแต่ความปากความเว้า
แม่นค่อยสิไปอยู่นำก้อยค่อยบ่ได้ตกบกตกใจ
คุยเจ้าอยู่นำข่อย
<laughs>
เลิศอันนี้พี่น้อง
อืม ข้อยนอนนำข่อยคู่คืนปานนี้ เจ้าอยากเว้าเขาบ่หิวนอนก็เว้าจนแจ้งก็ได้ว่ะ เพิ่นก็แชทหาแล้วผู้สาวเพิ่น
อีแม่อุดมสมบูรณ์เนาะ
อืม
ผู้สาวอันนั้นอันนี้เมีย
อืม
แม่
โดย
FC บอกว่า ฟัง
โดย
FC บอกว่า น้องหลัง สิไปหักไผบ่ได้ แน่มา น้องหลังสิไปหักไผบ่ได้ ต้องรอให้อีแม่ซ้อนตายก่อน MC ว่า
แม่น
พี่น้อง พี่น้องได้กลิ่นอกหักบ่พี่น้อง
โอ้โห
หื
โอ้โห
บ่ กลิ่นมันซื่อๆมันยังบ่ทันนั้น มันยังบ่ทันเกิด
อืม
พี่น้องได้กลิ่นอกหักหมดจ้า หือ อีเฒ่าบ่สิบ่มานั่งไห้น้ำตาหลั่งอีกบ่ ปสิว่าวันดีคืนดีเพิ่นสิว่าข้อยเมือก่อนเด้อ ข้อยฮักเขา ข้อยสิเมืออยู่เฮือนข้อย
เมือแล้ว
บ่เมือดอก
เมือมื้อนี้ก็แดงดี
น่านเห็นบ่พี่น้อง เริ่มประชดแล้ว หนึ่งดอกนะคะ
บ่ บ่ประชด เอาคำว่าลูกผัวอยากเมืออยู่บ้านก็เมือ หากตูบนี่เขาบ่ให้มันห่าง
เอ้า
คันจะเมือนอนบ้านเขาก็บ่ให้มันห่าง
จะไผเนาะมาแทนที่
มี
เลิศค่ะ
ไป ไป
บ่ได้ไปแล้ว ข้อยอยู่นี่
ไปเอา
เอา แม่สิเอาไผเนาะ
มี
ไป
ไปก็ไปเว้า
เขาพร้อมสิมาบ่แม่
เขาว่าอยากเตรียมมา
อีหลีนี่แม่
โดย
ใกล้หรือไกลแม่
ใกล้ก็บ่ใกล้ปานใด พอปานกลาง
มักดินนะบ่
โอ้ย ไปว่าอย่างไอ้ดิน
มักดิน
บ่แม่นดอก
บ่แม่น
ใช่
บ่แม่น
จำพอ
นั่น
จังบ่ได้เที่ยวลงมา มีแต่เที่ยวริ้วขึ้น มีแต่ตั๋ว เรื่องหั้นเรื่องนี้
เอ้า เริ่มแล้วพี่น้อง
ถ้ามันบ่ผัวไปหาผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
แผนกูเริ่มเป็นไปตามเป้าแล้ว <laughs> สร้างความร้าวฉาน
มาเท่าใดมีแต่พาริ้วขึ้น
อืม
ก็สิได้ลงมากันเฮิงเฮิง
แล้วเราก็รับทรัพย์รางรถไฟก็นอนแล้วก็เนาะ
มีแต่ว่าข่อยล้างมาแล้ว แต่ผัวใหม่เพิ่นล้างให้
เอ้า
ผู้บ่าวใหม่เพิ่น
อืม
เดี๋ยวพอโดนๆ จังลงมาเทื่อหนึ่ง ยามมื้อเช้ามากะว่าลุกเมือกะตะเว็นยังบ่ทันขึ้นซัก
ก็บ่แม่นแล้วเมือซ้ำอยู่เฮือนเราบ่จักล้าง
แม่น
ก็บอกมันขึ้นเลยละอายคน ขี่ตะเว็นแดงคือคืน พอเมื่อนั้นเขาก็ลุกหลายเฮือนแหละ
สิอายหยัง ย่างเมือแบบเซิร์ดๆ นำ แบบนางเอกในไพทามกับมาแต่นอนนำผัว มาแต่นอนนำผัว ของเขาฮู้อยู่เด้ว่าอีแม่นอนอยู่ไส
บ่ย่างเสิร์ชเขาก็ฮู้
มาแต่นอนนำผัวค่ะ
แต่เมียอีพ่อน่ะก็ยังว่า
เอ้า
เมียอีพ่อน่ะเราก็ยังคืนนี่ก็นอนอยู่พุ้น เออ นอนพุ้นนะ
อืม
แล้วก็ฮู้แล้ว
อืม
แล้วคืนวานนี่ว่าสิไปใส่บาตรเลย คือมานอนบ้านนะ
อืม
ก็ขึ้นไปนอนบ้านเลย
อืม
ไปปุ๊บ ไอ้ล่างมันก็ไป เอ๊ะ กดจ้างเจ้าเนี่ยนะ ก็บ่จ้างเจ้าหรอก เขาจ้างปลูกเจ้านะ
อืม
ช่างกับช่างเนาะ
เอ้า สร้างกันละพี่น้อง แผนเฮาสิสำเร็จแล้วพี่น้อง ให้ผัวเมียผิดกัน
บาท
หืม
อืม
บ่ใช่
เอ้า
ความนอนหมวย
อืม
บ่อีนะ บ่ควงแขนไปกับใครหรอกว่า
อืม
ก็บ่ถึกตาเจ้า
อืม
เจ้าไปประกบไว้ลากเมือ
มาใครก็ไปนอนอยู่ห้องแอร์ดีว่า ปั่นปากโลด เขาปั่นสั้นหน้าผากโลด
จะปาก
หือ
เบื้องมงเบื้องผลแขนมงแล้วมาสัตว์เจ้าเบื้องแห้งเป่าหรอก
อืม
อ้าว
มันวางแผนมันคบกับสนีอีนั่นนะมันวางแผนสิฆ่าอีแม่แล้วหั่นน่ะ
สัตว์โปะเลย แวะบอก
พี่น้องเข้าใจบ่พี่น้อง มื้อขึ้นไปเที่ยวสวรรค์หั้นเด้ ผัวน่ะวางแผนสิฆ่าเมียเมียกำลังนอนหลับแซ่บๆกำลังนอนฝันแซ่บๆบ่แม่
กับปั้นผัวเพิ่นมาเป่า <laughs> ผัวเพิ่นเอา คอยคันว่าเร็วกับเขา เขาก็ปบกันเบิดทุกคนเบิด
อืม โอ้
เคยหลายไปเคยไปหลายตีคน อยู่บ้านลาโคง ไปกับหมู่
จะเคยได้ตีเขาเดี๋ยวจะเป็นคนกัน
เอ้าแต่เป็นคน
เอาละแต่ บ่พันนะก็ได้
เคยหลายปีนะ
แม่ที่มันดำกินบ่ได้เลยแม่ แบ่งมาให้กูในล่าง
คืออีนะคืออีง่าคือเขี้ยวไปแล้ว
ล่างแบ่งมาให้กูแหน่ตัวหน่วยบ่ดำนะ ตัวดำมันกินบ่ได้เลย
มันแข็ง
หืมมันอันน่ะ มันดำ
พร พรวัน
น้องหลังจะรักใครไม่ได้
พระใหญ่ วันพระใหญ่แม่นบ่เขาอ่าน
ต้องรอให้แม่สอนตายก่อน
ไม่ใช่
<laughs> ปะเอิญแม่กูผัดอายุยืนบัดนี้
เจ้าก็อ่านเป็น
หับพร
เขียนดูฮะ
หับพรวันพระใหญ่
อืม เราเดาไปซื่อ
ถือยกขดาวก็ได้
ๆแม่
โดย
มันคุยกับผู้สาวนะคุยต่อหน้ากันแล้ว
คุยนอนในนี่นะ
จนนอนหลับ
อืม
จนแม่รับปลา
อืม
คอยสิแชทหาผู้สาว
ใครแหละเอา บัดอันไปยืนเผาอันนั้นแนมเบิ่ง มานั่งในนี่เฮิงเติมอันนี้ไปยืนแถวนั้นเฮิงเติมมาเดาแต่ก้น ทางหลังกอดคอเนี่ยกระเดาเงือบเดาเงือบ
เอ้า
อันมาแล้วก็เที่ยวมาหา
มากันจากห้าพ่อมาเห็นเฮากอดกันเงี้ยหน้าขึ้นมา
<laughs> มา
เขา
ก็ได้
หมกปูน่ะ
หมาขี้เดียด
ไปตั้งไอ้หลังมาก่อนไม่ได้
เรือได้เรือนั่นนะ
อะไรได้แล้วเขาบอกก่อนเขาบอกกอดกันซื่อๆนะอะไร
ถ้าเราว่ามันบ่แสดงอภินิหารให้เบิ่ง
แต่เขาบอกกอด
แม่
ฮะ
คันบ่กอดมันก็บ่ฮากบ่
บ่แต่ว่าไอ้หลังบอกมันเด็กกันว่ากับจักว่า
เบิ่งดูพี่น้องจนหมาฮาก
ไอ้ดังมาดิไอ้หลังมากอดทางหลังขึ้นมาเปล่า
แม่ แม่ มื้อคืนนี่เพิ่นวันศีลใครแต่มันบ่เว้าออกมาเนาะ
โดย ได้เลยจ้ะ
ขี้เดียดเด้พอแห้งนะแม่เนาะอู้
ได้ มากันเลย
อืม
พากันเบิ่งจนมันแตกคืนนี่แตกสวง
อืม
แตกช่วงน้อยหนึ่งก็เขามานั่งในนี่เพราะว่ามาหาวงาบงาบ
ก็พากันเข้ามานั่ง
เขานอนปะ อยากนอนเด้หาวจนข้างกระต่ายสิจีกเด้อเพิ่นว่า
อีเอ้ย
<laughs>
อีเอ้ย ออกมานี่ดู
หาวจนข้างกระต่ายสิจีกเลยเพิ่นว่า
พี่น้องเก็บ
ตัวที่สองอีก เล่นโทรศัพท์จับหยังก็หาวหัวหัว
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ
ถ้าเบิ่งถ้าชมถ้าลุ้นว่าสิเป็นจั่งใด
ที่หน้าที่หน้าพอกันใหม่ค่ะ
อีแม่สินั่งร้องไห้เช็ดน้ำตาบ่จ้าหรือจั่งใดบ่รู้
โดยจอมเด้
ถ้าเบิ่งเนาะแม่เนาะ
มาเขามานอนว่ากวนหมู่
แม่น
เพิ่นเขามานอน ยับมา